อาหารเช้าของผมวันนี้มีเพกานะฮะ อันนี้คือเมกาเพกาที่หั่นเป็นชิ้นๆนะฮะ จากเดิมที่มันเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ เนี่ยจากเดิมมันเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ หรือว่ามันเป็นคล้ายๆลิ้นนะเขาบอกลิ้นฟ้าเนี่ย นะมันเป็นคล้ายๆลิ้นนะฮะ แล้วก็เอามาปิ้งนะ เอามาปิ้งกับเตาถ่านเนี่ยนะครับ แล้วจากนั้นก็เอาช้อนขูดเปลือกให้มันออกไป คล้ายๆเราปิ้ง ปิ้งมะเขือยาวนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาหั่นเอาเรามาต้มนะฮะ มาหั่นเป็นแบบนี้แล้วมาต้ม ต้มในน้ำมันฮะ มันก็มีความขมนิดๆนะฮะ ผมก็เอามากินกับผัดผักบุ้งนะ ซึ่งผมก็ อันนี้ใส่เห็ดไปด้วยนะ ตอนแรกผัดไปผัดมานะฮะ มีเห็ดฟางอยู่ นะ ใส่กระเทียมแล้วก็ใส่น้ำ อันนี้ไม่ได้ใช้น้ำมันนะ แล้วก็ใส่งาขี้ม้อนไปนะ แล้วใส่เกลือกะละมัก แล้วก็ใส่พริกไปสามเม็ดนะฮะ พริกเล็กๆนะครับ แล้วกินกับข้าว